สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปภายใต้แสงเทียนกันนะคะ มาเที่ยวบ้านสวนค่ะ ไฟดับนะคะ
การแก้ปัญหาของเรา
<laughs> บรรยากาศดีมาก ไฟนี้เราใช้เป็น power bank ใช่ไหม ไปมีไหนแล้ว
ให้ช่วยอะไรไหมน้องแสง ไม่เป็นไรค่ะ
ทางนี้ก็กำลังก่อไฟอยู่
ติดอยู่นะ เดี๋ยวเขาหาว่าก่อไฟไม่ติดนะ
ได้เมนูอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะอุบไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบครับว่าวันนี้เมนูของเราจะเป็นอะไรครับผม แต่ก่อไฟไว้ก่อนนะ
โรแมนติกมากเลยเนาะ
โอ้ได้ feel เลยอ่ะ ไฟดับปุ๊บจุดเทียนปั๊บเลย
<laughs> นี่นะคะ บรรยากาศ มืดมาก
บรรยากาศหน้ากางเต็นท์
มันจะเป็นลูกทุ่งหรือมันจะเป็นบ้านนอก บ้านนอกได้ใจค่ะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ แผนกกินของเราก็ยังนั่งกินแล้วก็นั่งรออยู่
ห่างๆหน่อยก็ได้จ้า
เอาเลยค่ะพ่อครัว
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ เราจะโขลกเครื่องก่อนนะครับ แต่เรายังไม่บอกว่าเมนูของเราคืออะไรนะครับ เรามานั่งมองเครื่องวัตถุดิบของเรานะครับผม นี่ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับผม วัตถุดิบของเรามีรากผักชีตะไคร้หอมแดงซอย อันนี้เขาเรียกว่าพริกหนุ่มนะครับ ไม่ใช่พริกหยวกนะฮะพริกหนุ่ม กระเทียมและพริกแห้งนะครับผม ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราต้องโขลกด้วยกันก่อนนะครับมา พร้อม ส่วนที่โขลกลงไปก่อนนะจ๊ะ ใส่พร้อมๆกันไปเลยรากผักชีก็ใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ <laughs> อ้าวโขลกไปก่อนเรื่อยๆ เดี๋ยวขั้นตอนการโขลกนี้เดี๋ยวเราจะขอโขลกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมตอนที่เราโขลกเสร็จนะครับผม หยาบๆพอ เดี๋ยวเราไม่ได้เคี้ยว ต่อไปอ่ะยันมันไปก่อน มา ต้นหอมผักชี พร้อม ซอยอย่าซอยให้ถี่เกินไปนะครับ ซอยแบบหยาบๆ อยู่ทุ่งนาเราก็กินแบบทุ่งนานะจ๊ะ เราซอยเสร็จแล้ว เราก็เอามาพักไว้ในจานนะจ๊ะ ปึ๊บ ที่รักจ๋าขอวัตถุดิบหน่อยจ้าวัตถุดิบหลักของเราวันนี้คืออะไร
ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีเสียงตอบรับจาก
เอาสักหน่อย
นี่วัตถุดิบของเรา คือปลานิล2ตัว ซึ่งเราทำแล่ไว้เรียบร้อยเป็นฝีมือในการตกปลาของมนุษย์เมียของเรานั่นเอง
<laughs> วันนี้ทำยังไงดีคะ
เมนูวันนี้ของเราก็คือเราโขลกน้ำพริกไปขนาดนี้ซอยผักไปขนาดนี้ก็คือ แอปป่าบ้านเฮาเนี่ยครับ อู้เหมือนจะยิงใหญ่ยิงใหญ่
แอปปลาใส่ตองใส่ใบตองหอมๆ
จ้าเดี๋ยวเราจะไปห่อใบตองกันนะจ๊ะ อันดับแรก แบบบ้านๆ
อาหารบ้านๆแต่รสชาติภัตตาคาร
โอ้ยมิชลินอายค่ะ เพราะเขาไม่ทำ
<laughs> พริกมันหอมขนาดเลยเนาะ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย มาตุ้ยกินก็น่าจะล้ำแล้วนะ
ว้ายสุดยอด สวัสดยอด อันคันนี้บะพริกหน่วย เด็ดใส่เปาะเปาะ เนี่ยแล้วก็ผัก ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ๊ะ
วันนี้เราก็จะมาแอบปลากัน
ปลาแอบแบบเมืองบ้านๆเราเนี่ยครับกินง่ายๆเปลี่ยนจากปลาซิวน้อยกินนักละเฮามาเปลี่ยนเป็นปลานิลมั่งเปลี่ยนวัตถุดิบมั่ง
น่าอร่อยไหมคะ
โอ้ยอร่อยแน่นอนครับผม
สีสันไม่ต้องบอก
สีสันสดใสต่อไปคือการปรุงรส ผงนัวซอง10 บาทแบ่งใส่ไป5 บาท
ผมเนี่ย <laughs> มากินตัวไอ้ได้ในสัก3 รอบก็ไปผมมีในมดมูน่ะ ผงชูรส5 บาท
ขณะนี้เราได้ตามหา วัตถุดิบชั้นเลิศของเรานั่นก็คือรสดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เรายังตามหากันไม่เจอนะครับเราหากันจนเจอแล้ว ห้องครัวสนามครับห้องครัวสนาม ใส่ลงไปมีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป
บ่ต้องว่าแขกเตอร์จะมาซ่อหานี่เนาะขนาดเจ้าของบ้านซ่อหายังเจอ <laughs> อยากได้ยังก็หาเอาเองเนี่ย ผมก็จำตีมันได้อะ ใส่เพิ่มแถม
เนี่ย
เอาแถม25 สตางค์ไปแล้วเจ้า ผงชูรส5 บาทกับ25 สตางค์
แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อย
เกลือ 1 หยุบ
พอ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เมนูนี้น้องยังบ่เคยอยากกินสักเตื้อน่ะนี่ เพราะว่าเขาจะบ่ย่าเมนูที่มีเตามีถ่านจะอี
<laughs> เพราะมันอะไรที่มันยุ่งยากใช่ไหม
แมน
แต่มันก็ง่ายๆนะ เราอยู่ทุ่งนาอย่างเงี้ย ทำออกมาแล้วมันก็ดูน่ากินน่ากิน คนห่อครับ เราจะหมักปลาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการห่อจากตากล้องช่องดนัยสถานไม่ได้โม้ เนื่องจากผมห่อไม่เป็น <laughs> เกลือใส่น้ำปลาจังไร
ดังเกลือดังเกลือ
ใส่อะไรก็ใส่ไปหมด จับได้อะไรก็ใส่ไปหมดหมด
มีอะไรก็หยิบใส่ลงไป ไม่อร่อยก็ต้องกิน
อร่อยก็กินไม่อร่อยก็กินเพราะมันไม่มีอะไรกิน
กินอย่างอดอดอู้อย่างอดอดอยากอยากขนาด
มันเป็นอาหารพื้นบ้าน
หากินได้ยากนะคะ นี่ค่ะ วิธีห่อ
จะเอาทีเดียวสองตอนเลยเหรอจ้าเมียจ๋า
สองตัวเลย
โอเคจ้าที่รัก
เบ้าได้เบ้าหลายบ่ได้เนอะเดี๋ยวอด
กรุณาอย่าเถียงเมีย หลังจากบ่ายสามห้ามทะเลาะกับเมีย
เพราะว่ามันได้กินกลมได้กินข้าวเย็นนะ
เดี๋ยวมันยักกับข้าวแรงเขากินกา แต่รู้สึกวางนี่ยังให้เมียกิน
อันนี้เป็นสูตรเมืองอะหรือว่าสูตรไทยใหญ่
สุดสุดตามใจชอบ
<laughs>
สูตรนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครว่ะ
สูตรตามใจชอบนะคะ
สูตรบ้านบ้านบ้านใครบ้านมัน <laughs> สูตรบ้านบ้านค่ะ บ้านใครบ้านมันค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ พอดีเขาเป็นเหมือนกันทั้งสามีแล้วก็ภรรยานะคะ เรื่องความตลก
ไม่เต็มก็เกินอ่ะ
รู้สึกว่าเราจะเกินแล้วนะที่รัก
โอเคละเอา
นะคะ
ขอดูหน่อยค่ะ โอเค ต้องมาทางนี้ค่ะ โอเค <laughs> โอเค แล้วไปหาพี่ดนัย โอเค นี่นะคะ เราก็จะตามพี่แสงลงไป
เชิญตามลำบากเลยนะคะ
กินอะไรลำบากมันจะอร่อยนะ
แต่อีแม่เขายังหมาตินี่
ไฟมันแรงเกินไป
นี่ค่ะบรรยากาศของเรา อันนี้ก็เขาเรียกว่าไฟตุ่ม นี่
ไฟมันแห้งมาก
วันก่อนนั่นก็กินข้าวจี่จนว่าง่วงนอน
กินข้าวแล้วง่วงนอนไง ตรงกลาง เดี๋ยวตองมันจะไหม้
เอาไม่ไหม้นะที่รัก
อ๋อ ติ๊กกี้เขานั้นไปไหนอ่ะ ที่ซื้อมาใหม่อ่ะน่ะ อันนั้นจะพลิกง่ายหน่อย
เราไม่รู้อ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว ใส่
อยากได้อะไรก็หาเอาเองนะคะ
ใส่อันนี้พลิกบ่อยๆ
วันนี้เราได้เกียรติจากพี่แสงนะคะ ตากล้องของพี่ดนัย สถานไม่ได้โม้นะคะ ทำกับข้าวให้กินอีกแล้ว
เอาคุณผู้ชายมาพลิกอันนี้ เดี๋ยวจะไปทำ
เธอใช้ใคร เธอใช้ฉันเหรอ ดีนะเธอใช้ฉันน่ะ ถ้าใช้คนอื่นไม่ได้นะรู้ไหม
ไฟแรงต้องพลิกบ่อยๆ
ครับ
เป็นสามีที่ดีนะคะ
บอกแล้วไง หลังบ่าย 3 ห้ามทะเลาะกับเมีย
มาแล้วค่ะ เมนูแรกของเราวันนี้ ยำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูแม่นก่อ
ลูกชิ้นหมู
ยำลูกชิ้นหมู ฝีมือพี่แสงตากล้องของพี่ดนัยนะคะ ยุงตาย
เมนูออเดิร์ฟครับ เมนูออเดิร์ฟ
นี่ น่าจะอร่อย เดี๋ยวมารอเมนูต่อไปนะคะ
มีแววจะเป็นข้าวจี่อีกแล้ว
นี่ ปลานิลกับปลาตะเพียนเผาเกลือนะคะ โอ้ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสามรสแซ่บๆ นะคะ ข้าวจี่ก็มาแล้วเจ้า วันนี้เราจะเยียะข้าวจี่เกลือโตย ปลาเผาเกลือ ลูกชิ้นหมูปิ้ง
เจ้า
ได้แล้วนะคะ ได้เป็นบางส่วน บางชิ้น บางอันแล้ว โอ้โห ลูกชิ้นเหลืองๆ กับข้าวจี่ ดีอีก โอ้โห น่าอร่อยมาก
ตามคิว ตามคิว
ไปตามคิวนะคะ ไปก่อนละค่ะ วันนี้เราจะได้กินฝีมือพี่วันนะคะ พริกปลาค่ะ
แค่พริกนะ คนทำเป็นน้องนาไน แค่พริกปลาเฉยๆ
คนตำพริกคือพี่ดนัย คนห่อคือพี่แสง
ใช่
คนพลิกคือตัวเอง
ใช่
แล้วคนถ่ายเป็นเปิ้น
ใช่
<laughs> โอ้ย ลำขนาดเนาะ
ใช่
สุกแล้วกาเจ้าอ้าย
สุกแล้ว เอามากินได้เลย
ไป อัน ถือ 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 คือมันถึงบนบ้านนะจ๊ะ
กินด้วยกันจ้า
แอ๊บป๋าทางเหนือนะเจ้า ไปเลย
ปลานิลจ้า
กลืนน้ำลายแล้ว
น้ำพริกสามรส กินกับอะไรอะเนี่ย
อ้วนป่าขายได้จะใดก็ขายให้แม่หลวงอ่ะ
เดี๋ยวจะจีปลา
แล้วว่า
โอ้จะจีปลาตัว
ป่า ขายให้แม่หลวงได้จะใดก็
นี่น้ำจิ้มสามรสสด
รสเด็ด
อันนี้มันร้อนเลยใส่อีกเลยนะ
เราใบตองวางข้างบนเลย
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันละลายสิคะ
ไม่ใช่นะว่าอันต้องเอาแบบจานแบบโฟมเนี่ยเนาะ
นี่ไง
อย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
จบ
เอาพี่วันลองแก้พอ น่าสำได้มั้งเดี๋ยวเพิ่นไปเอาที่ขี้พืช
ให้น้องดนัยแกะดีกว่ามั้ง มันร้อนมันร้อน
มาชิดคู่
ชวบชวบ นี่ชั้นแรกพี่ชั้นแรกชั้นแรก
โอ้ยควัน
ชั้นที่สอง
หอมจังเลย
เปิดผ้าอบแล้วนะ จืส
หอมมากเลย
อย่าให้กลิ่นทะลุจอออกไปจังเลยอ่ะ
ว้าว น่ากินอ่ะ
อือหือ
ดู หอม ดูควันออก
มอบหน้าที่ให้พี่วันครับ
แล้วพี่วันก็จะชิมอีกนะคะ บอกให้เป็นตากล้องก็ไม่เป็นนะคะ อยากเป็นคนชิมบ้าง
เนื้ออยู่ทางไหนเนาะ
สุ่มเอานะคะ
เป่าด้วยนะคะ โอ้ยเนื้อขาวๆสดๆนะคะ
ปลาสดๆตกมาจากบ่อ
นี่
แหมเป่าเอายั่วซะคนนั่งข้างๆน้ำลายสอเลยครับ
มันร้อนจริงนะน้อง
หอมก็หอมก็
หอม
นี่
จะลวกปากพี่ไปดิ
ดู ดูเขาทำท่าเยาะเย้ยเราด้วยนะเนี่ย
เยี่ยมอีกแล้ว
เมนูผ่านไหม
ปลาแอปนะคะ
ผ่านจากฝีมือเนี่ย
อือหือ อ่ะแจกอาวุธเลยค่ะงั้นอ่ะ
โอเค
สองจ้า
งั้นก็
ยำลูกชิ้น
มันจะเป็นขาวๆ ยำลูกชิ้นหมูใส่เข้าไปอีกค่ะ พอแล้วเนาะไม่ชิมอะไรแล้วเนาะ
ตากล้องกลืนน้ำลายไม่ไหวแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป ของช่องของกินลำWanbearCH นะคะ
มาจ้า มาจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้า
กลืนน้ำลายแล้วค่ะ
แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องแซ่บๆจ้าดู